สวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO นะครับ อ่ะวันนี้ จะมาอัปเดต patch กันเนาะว่ามีอะไรบ้างใน patch 1.4 นะของ Honkai Star Rail นะ ตื่นจากฝันวันเหมันนะฮะก็ อย่างที่เห็นเนาะมีตัวละครใหม่ตรงหน้าปกเนี่ย2ตัวแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์จิงลิ่วเนาะ แต่ว่า เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาไปดูเลยดีกว่าชวบ <laughs> ขี้เกียจเกินเยอะนะครับตัวละครใหม่จิงลิ่วเนาะเป็นผาดทำลายล้างธาตุน้ำแข็ง ก็เอาจริงๆแล้ว เป็นตัว เรียกว่าตัว DPS นั่นแหละเป็นตัวทำ damage นะเอาเป็นว่าทำลายล้างคือเท่าที่ดูเนี่ยก็คือเป็น ตอนที่ยังไม่มีคือมันจะมีตัวละครเราจะมีแต้มอยู่ข้างล่างซ้ายล่างนะถ้ายังเก็บแต้มไม่ได้เนี่ยน่าจะตีเป็นตีเดี่ยวก่อนแต่ถ้าเก็บแต้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตีเป็นหมู่นะเอาเข้าใจง่ายๆสั้นๆเลยกันเนาะผมจะไม่ลงลึกเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่ theory crafter อะไรนั้นเนี่ยพวกทางเทคนิคทฤษฎีอะไรเงี้ยผมก็จะ ไม่ลงละเอียดลึกนะอ่ะนี่โมเดลเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวเว็บจริงๆคนก็น่าจะเข้ามาดูกันเองได้เนาะ <laughs> อ่ะ โทปาส and นัมบี้นัมบี้คือน้องหมูตัวนี้นะครับโทปาสคือเจ้าของหมูอีกทีไม่ใช่เจ้าของด้วยเขาเป็นคู่หูกันนะครับอ่ะทีนี้ เป็นล่าสังหารธาตุไฟ ลักษณะของการเล่นของโทปาสเนี่ยจะเป็นการ โจมตีต่อเนื่องเป็นหลักมั้งถ้าเข้าใจไม่ผิดนะก็คือ เป็นการโจมตีที่ อยู่นอกเหนือ action ที่เรากดเองนะครับก็คือเหมือนฮิเมโกะเหมือนคลาร่าอะไรเงี้ยที่แบบ ต้องโดนตีก่อนหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบตัวละครเราโจมตีออกไปเองโดยที่เราไม่ได้กดเองนะครับอ่ะแต่ว่าโทปาสเนี่ยเท่าที่ดูค่อนข้างใช้ง่าย ขอแค่เราเปิด ulti แล้ว หลังจากนั้นอ่ะเพื่อนเราไม่ว่าจะทำอะไรตีธรรมดากด ulti อะไรก็ตามโทปาสจะทำการโจมตีต่อเนื่องทันทีโดยการปล่อยน้องนัมบี้ออกไป ปั่น <laughs> ประมาณนี้เนาะก็น่าสนใจดีผมรู้สึกว่าผมอยากกดเหลือเกินตัวนี้ มันน่ารักดีอะหมูอะ <laughs> เจ้าหมูนี่น่ารักมากเลยนัมบี้เนี่ย อ่ะไปต่อคร่าวๆนะคร่าวๆอ่ะ กุยไหนเฟินกุยไหนเฟินเป็นลบล้างธาตุไฟนะครับลบล้างธาตุไฟตัวนี้เนี่ย ให้อธิบายสั้นๆน่าจะเป็น มินิคาฟกาแล้วกัน แต่เป็นไฟล้วนดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็นการใช้ damage ต่อเนื่อง damage ต่อเนื่องนะไม่ใช่โจมตีต่อเนื่อง damage ต่อเนื่องคืออะไรก็คือต้องทำให้ monster เนี่ยติดเผาไหม้ก่อน ติดเผาไหม้ก็คือติดไฟนั่นแหละแล้วก็ เก็บ stack ด้วยสามารถเก็บ stack แล้วก็ ยิ่งเก็บเยอะก็ยิ่งแรง แม้แต่ การโจมตีธรรมดาหรือ skill ต่อสู้เนี่ยก็แปะไฟได้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเล่นสนุกเล่นง่ายแล้วก็น่าจะเก่งใช้ได้เลยดังนั้นเนี่ย ใครสนใจก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวละครมาก็ น่าจะได้ test กันนะครับดีไซน์สวยด้วยสีสวยดีผมชอบ นะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอยากได้ผมน่าจะกดตู้โทปาสแหละนะ <laughs> ดูดิมีวิ่งมีน้องหมูวิ่งตามด้วยนะแล้วก็ skill เดินโลกของเขาก็คือการหากล่องให้เรา น้องหมูนี่จะวิ่งหากล่องให้เราแล้วก็ ตอนที่เจอทรอตเตอร์หรือเจ้าหมู ที่อยู่ตาม map อะ น้องจะเดินเข้าไปคุยกันได้โดยที่ไอ้ทำให้ทรอตเตอร์ไม่หนีเราด้วยนะ เจ๋งดีนะอันนี้คร่าวๆสำหรับตัวละครใหม่3ตัวเนาะ อ๋อแล้วก็มี rerun เซเล่นะครับ สำหรับใครที่พลาด patch แรกไปนะครับก็คือตอนเปิดเกมเนาะเซเล่มาตั้งแต่เปิดเกมเลยดังนั้นเนี่ยใครที่มาเล่นช้าหรือว่ากดเราไม่ได้สักทีเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสแล้วว่าเฮ้ย จะได้เซเล่นะอะไรประมาณนี้เนาะไปต่อ Light Cone Light Cone ก็เอาจริงๆมันไม่มีข้อมูลอ่ะดังนั้นเนี่ย เอาเนี่ยเห็นป่ะเขาบอกของใหม่เขาไม่บอกเว้ยแต่ของเก่าเขาบอก ก็เลยแบบว่า งั้นก็ช่างมันก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวความสามารถมาตู้มาให้อ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมานั่งวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่บอกอะไรเลยดังนั้น ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ แต่ของเซเล่นี่แน่นอนว่า นะเพิ่มอัตรา cri นี่คือก็เดือดๆนะครับแล้วเพิ่มความเร็วด้วยนะไม่ใช่ดิถ้าความเร็วสูงกว่า100เนี่ยซึ่ง ไม่ยากแล้วก็ทุกๆหน่วย10หน่วยที่เกินมาเนี่ยก็จะทำให้การโจมตีปกติ skill ต่อสู้ทำ damage เพิ่มขึ้น เอาง่ายๆเลยคือถ้าทำ speed เยอะๆก็คือตีแรงขึ้นอีกนะแค่นั้นเองง่ายๆตรงๆตัวเพิ่มอัตรา cri ก็คุ้มแล้วเนาะ ประมาณนี้นะอ่ะในเรื่องหลักจะมีอยู่2ส่วนเนาะก็คือ การบุกเบิกต่อเนื่องคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆบทสลับฉากในเกนชินหรือว่า เป็น เนื้อเรื่องที่แบบไม่เชิงว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักอะเป็นแบบเป็นโซนแบบจุดพักของเราอะ <laughs> จะว่าไงดีอะ ก่อนที่จะไป โซนใหม่ก่อนที่จะไปดาวใหม่เนี่ยเราอาจจะมีแวะบ้างคือการแวะก็คือการบุกเบิกต่อเนื่องนั่นเองนะ มันไม่ใช่ quest หลักนะครับแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะบังคับเล่น เนาะ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆเนาะซึ่งไอ้ quest นี้น่าจะอยู่ที่เบลบอกเนาะนี่ไง ก่อนเทศกาลโซเวิร์มเนี่ยคล้ายๆปีใหม่ เท่าที่ผมอ่านข้อมูลใน text ในเบลบอกเนาะก็คือโซเวิร์มเนี่ยจะคล้ายๆกับวันที่ครอบครัวเนี่ยกลับมาพร้อมหน้ากัน แล้วก็นั่งผิงเตาไฟกัน แล้วก็กินข้าว พูดคุยอะไรกัน ประมาณนั้นแหละเป็นวันที่แบบรวมครอบครัว feel แบบ เหมือนปีใหม่ไทยอ่ะเนี่ยแบบเฮ้ยเรากลับบ้านไปเจอคนในครอบครัวนะอะไรเงี้ยพูดคุยกัน เป็นวันรวมญาติอ่ะแล้วก็นั่งผิงไฟกันโซเวิร์มนะครับ ประมาณนี้เนาะเป็นประเพณีของเบลบอกนะครับ อ่ะประมาณนี้ แต่ว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรด้วย ดังนั้นเนี่ยก็รอดูกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นภารกิจเพื่อนร่วมทางของจิงลิ่วนะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยมีแค่จิงลิ่วแล้วก็เมคาที่ไร้ร่องรอย น่าจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตนะ มีครบเลย ไปเหิงมี ชื่ออะไรนะนายพลจิงลิ่วแล้ว ไอ้จิงหยาน <laughs> จิงลิ่วเหมือนคนนี้ แล้วก็มีเบรดพี่เบรดที่ ชื่อก่อนหน้านี้เขาชื่ออะไรนะผมลืม คือผมอะจำชื่อไม่แม่นนะ แล้วก็มีต้านเฟิง เอาเป็นว่า เราผู้ฆ่า ห้าผู้กล้าเหนือเมคานะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นการเล่าเรื่องอดีต ได้เดานะครับ จดหมายที่ไม่ระบุชื่อได้ส่งไปยังขบวนรถไฟอย่างเงียบๆ แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ส่งคำเชิญเพื่อขอพบกับต้านเหิง โอ้ แสดงว่า เรายังกลับไปที่นี่อยู่แล้วก็เหมือนต้านเหิง จะไปเจอกับจิงลิ่วอะ แต่เอาจริงๆคือต้านเหิงเขา <laughs> กูสาตัดขาดจากเซียนโจแล้ว มึงยังจะ เอากูกลับไปอีกอะ <laughs> อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เนื้อเรื่องมี2 part นะ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักที่เรียกว่าเนื้อเรื่องรองของเนื้อเรื่องหลักอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องตัวละครเนาะอ่ะแล้วก็เป็นกิจกรรม กิจกรรมเนี่ย อันนี้ก่อนเลยนี่จะเป็นกิจกรรมหลักเนาะของรอบนี้แล้วก็ได้กรอบ text ไอ้กรอบคำพูดด้วยเนาะเนี่ยตรงเนี้ย เป็นคล้ายๆเล่นเอาตัวละครเอา monster มาเล่นเป็น turn-based ก็คือ เอา monster มาเล่นนั่นแหละนะอารมณ์แบบให้นึกภาพโปเกมอนสู้กันอะไรอย่างงี้นะประมาณนั้นแหละ ก็น่าสนใจดี มีตัวละครให้เลือกมากมายนะก็เดี๋ยวรอดูว่ามีตัวอะไรให้เล่นบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วก็ พอจะเห็นคร่าวๆแล้วใน คลิปวิดีโอโปรโมท เวอร์ชันนะดังนั้นเนี่ยใครอยากดูก็ไปดูตัวคลิปรีวิวได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่เปิดให้ดูในนี้นะ ใครอยากดูก็แยกไปดูในของ Official เลยก็ได้นะ อันนี้ มิติระนาบ อันนี้เนี่ยเป็นของเฮอร์ต้าเนาะ อันนี้มันกดดูได้ปะวะ อ๋อ อันนี้คือมันเป็นอีเวนต์ อันนี้เป็นอีเวนต์ไม่ใช่ถาวรนะ ซึ่งเป็น การเล่น simulate ของเฮอร์ต้าเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะ เวอร์ขึ้น buff มันจะเวอร์ขึ้นนู่นนี่นั่นนะ ดังนั้นเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูได้ เดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่ใช่กดผิด เดี๋ยวนะ อันนี้มีให้ดูไหม นี่นี่นี่ มันจะเป็นเนี่ยให้เราไปสู้เก็บ monster มา แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ผู้เข้าแข่งขันนะ แล้วก็อันนี้เราเลือก monster เข้าไปสู้ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ skill monster ได้น่าสนใจมากนะ แต่เท่าที่ผมดูแล้วก็มีแจก4ดาวของเบลบอกนะครับ มีเซอร์ฟาวเปล่า ลูก้า แล้วก็ฮุกป่ะ เมื่อกี้ดูไวๆ ผม ถ้าไม่พลาดนะ จะเป็น4ดาวของเบลบอกเลือกได้เลย อยากได้ตัวไหน แต่เลือกได้ตัวเดียวนะดังนั้นก็ เลือกกันเองแล้วกันนะ ใครขาดดาวตัวไหนก็กดตัวนั้น อยากเล่นตัวไหนก็กดตัวนั้น แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรนะ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ชวบ มิติระนาบก็อย่างที่ดูกันเมื่อกี้เนาะเป็น Simulate Universe เป็น Event แล้วก็อันนี้แจก10 roll ไม่มีอะไรก็ login เข้าไปรับเฉยๆเฉยๆเลยนะ แล้วก็อันนี้คูณ2คูณ2เฉยๆคูณ2 relic เนาะแล้วก็อันนี้ ก็คูณ2 relic แต่เป็น relic ด้านนอกที่ไม่ได้อยู่ใน Simulate นะเอาง่ายๆแค่นั้นเอง หมดแล้วสำหรับอีเวนต์เนาะสถานที่ เปิดโซนใหม่เวลบอกเนาะ เหมือนจะ2ที่ป่ะ2ที่ว่ะ ว้าว อันนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้ ผมเดาว่าเดี๋ยวนะ เมื่อ 700 ปีก่อนEngine of Creation ได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่ ก็น่าจะเป็นโซนโรงงานที่สร้าง Engine of Creation ขึ้นเนาะ Engine of Creation ก็คือไอหุ่นยนต์ยักษ์ที่ตอนที่เราสู้กับโคโคเรียนั่นแหละเนาะ อ่าฮะ ได้ข่าวว่ามีองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวโผล่มาด้วยดังนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูในเรื่องว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะต่อไปเป็น อันนี้เป็นโซนไหนเนี่ย สายการผลิต automaton เหมือนเป็นเดี๋ยวนะสำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมหนักแห่งเบอร์บอก แต่งานอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ถูกคนหลงลืมไปนานแล้ว น่าจะเป็นโซนผลิตหุ่นยนต์ ก็เลยเอาหุ่นยนต์มาสู้กัน ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นที่ test อะไรเงี้ยเนี่ย testing ground เว้ย เป็นที่ test อาวุธเก่าเว้ย เนี่ย เป็นพื้นที่สำหรับ test อาวุธ นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็มีบอสใหม่ให้เก็บเอาไว้อัพโทปาสนะ ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ฟังก์ชันที่จะสามารถย้อนไปอ่านในเรื่อง เก่าๆได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับสายในเรื่องเนาะ แล้วก็อันนี้ อะไร เพิ่มระบบใหม่ฝึกฝนกลยุทธ์ ผู้บุกเบิกสามารถเรียนรู้กลยุทธ์คู่มือสันติภาพแห่งดวงดาว ฝึกฝนกลยุทธ์ อ๋อ น่าจะเป็นการสอนแบบว่า สอนผู้เล่นใหม่ วิธีการเล่นอะไรเงี้ย เหมือนระบบไอ้ dungeon ที่สอนการผสมธาตุในเกนชินอ่ะมันจะมีอยู่ dungeon หนึ่งให้เราลองไปฝึกเล่น ก็เหมือนได้เพชรฟรีนะ อันนี้ ไม่มีบอกใน live patch นะ ผมเพิ่งเห็นในนี้นะดังนั้นเนี่ยก็ เออ ดีแล้วที่เข้ามาดูในนี้ เพราะว่าอันนี้มันน่าจะครบหมดนะ อ่ะ ประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรละป่ะ เอาจริงๆก็ เท่านี้ก็ไม่น้อยนะ เออ 12 นาทีคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อ่ะ เป็น patch ที่ดูดีเหมือนกันนะ ผมสนใจโทปาส ผมคงกดตู้โทปาสแต่น่าจะข้ามตู้อาจารย์จริงริ้วอ่ะ อันนี้ส่วนตัว <laughs> คือแล้วแต่คนแหละอะถ้าคุณขาด DPS น้ำแข็งนะ ซึ่งผมจริงๆผมก็ขาดแต่ผมไม่ได้ ผมรู้สึกแค่รู้สึกว่าชอบดีไซน์โทปาสมากเลย <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากกดนะ แล้วได้แถมกุยหนานเฟินด้วย ก็เลยแบบ เออ มีลุ้น 2ตัวในตู้เดียวมันก็เลยแบบน่ากด แล้วผมยิ่งเป็นคนที่แบบเพชรน้อยด้วยนะดังนั้นก็ <laughs> เลยตัดสินใจประมาณนี้ แต่ว่าคุยกันได้นะว่าคุณอยากได้ตัวไหนเพราะอะไรอะไรเงี้ยเออคือแบบหา DPS น้ำแข็งมานานแล้วอะไรเงี้ยคือแบบหยานชิงไม่โผล่มาหรือแบบเอ้ยไม่ได้อยากเล่นหยานชิงเงี้ยผมมีเพื่อนที่แบบแม่งมีหยานชิงตั้งแต่ต้นเกมอะแต่แม่งไม่ยอมปั้นสักที เพราะมันมีเซเล่เว้ยแต่ว่าแม่งก็มันคนละธาตุกันอะเอาจริงๆอะเออมันก็มานั่งบ่นว่าเฮ้ยอยากได้น้ำแข็ง มันก็มีแล้วไงทำไมมันไม่ปั้นอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะสั้นๆดีกว่าประมาณนี้นะครับ ก็ รอดูใน patch กันจริงๆว่า gameplay จะเป็นยังไงนะสำหรับตัวละครใหม่ น่าสนใจมาก ส่วนในเรื่องก็น่าสนใจเหมือนกันนะในเรื่องเกมนี้ต้องบอกว่ามันใช้เวลาไม่เยอะในการเล่นผมชอบมาก มันชิลดีนะแล้วก็นานๆทีมาเล่นนานๆทีมาเล่นเออได้ข่าวว่า เขาจะปรับเวลา patch ให้สั้นลง คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมโอเคนะกับการที่จะปรับให้สั้นลง หลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ้ยงั้นตู้ตัวละครมามันก็จะมาไวขึ้น เก็บเพชรไม่ทัน คิดอย่างนี้ครับ ตู้ rerun ก็จะมาไวขึ้น หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้กดเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา แต่ว่าการ rerun ของเขาอ่ะ จะมาเร็วขึ้นดังนั้นเนี่ย ก็ผมคิดว่ามันเป็นข้อดีนะ ที่เราจะได้Progress เกมไวขึ้น แต่ว่าโอเคแหละมันก็แค่ในแง่เนื้อเรื่องเนาะส่วนตัวละครก็แค่วนมาไวขึ้น มาเยอะขึ้นแค่นั้นเอง ดังนั้นมันไม่ได้มีส่งผลเสียผลร้ายอะไรมากนะครับ ก็แค่ อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่แบบเฮ้ย จังหวะนี้คุณมีตังจังหวะนี้คุณไม่มีตังอะไรเงี้ยเออก็อันนี้ก็บริหารกันดีๆแล้วกันนะ ประมาณนี้นะสั้นๆสำหรับอัปเดต patch 1.4 Honkai Star Rail นะครับ ตื่นจากฝันวันเหมัน วันนี้ผมไปแล้ว JIMPENTO ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ